สวัสดีครับผม CZY Gamer นะครับผมอยู่กันใน ไอ ดี Full Team Manchester City นะครับจะมีนักเตะ Winning Streak สอง ตัวนะคือ Erling Braut Haaland กับ Ruben Dias นะครับแต่ว่าคลิปนี้เราจะสนแค่ Erling Braut Haaland นะครับผมปกติ Erling Braut Haaland ครับถ้าปีใหม่มาจะมีพลังแฝงส่วนใหญ่จะเป็นหมาดมบอลนะครับแต่ว่าปีนี้ครับให้มาเป็น ไลน์เบรกเกอร์ ครับก็คือเคลื่อนไหวโดยที่ไม่ล้ำหน้านะครับมันทำให้ผมคิดว่าน่าจะเป็นสไตล์แบบรอ first touch หรือเปล่าเนี่ยก็คือรอแบบใกล้ๆกับกองหลังรอ first touch แล้ววิ่งเบียดสู้อะไรอย่างนี้หรือเปล่า อันนี้คือสิ่งที่ผมเดานะ เอฟ พี สามสิบเอ็ด ราคาแค่ แปด ล้านล้านนะครับ Erling Braut Haaland ครับขอไปเทียบกับปีอื่นเลยก่อนแล้วกัน Haaland โอ้โหมันก็ต้องเทียบกับปี ยี่สิบห้า ที เอส เหรอพลังเท่ากัน แต่ว่าตัวนี้ความเร็วเยอะกว่า ที่เหลือก็ถือว่าเฉลี่ยกันใกล้เคียงนะครับ พลังแฝงเนี่ยไม่มี power header น้ำหนักหายไป หกกิโลนะครับ น้ำหนัก ที เอส เก้าสิบสี่ น้ำหนักของ Winning Streak คือ แปดสิบแปด หกกิโลเลยเหรอ ก็ไม่แน่จะทำให้เร็วขึ้นครับ ถ้าเทียบกับ ที วาย ก็ ที วาย ก็คือเก่งกว่าเนาะ ที วาย มี Finish Shot ด้วยครับ ก็ก็รอดูครับ รอดู ผมก็ไม่รู้มันจะเก่งแค่ไหน Team Color นะครับ จะได้ โอ วี อาร์ บวกสาม อ่านเกมบวกสาม ส่งสั้นบวกสามนะครับ ส่วนฟีเจอร์นะครับ จะได้เป็นอ่านเกมบวกสอง ส่งสั้นสอง พลังการยิงบวกหนึ่งนะสลับฟีเจอร์ให้ Erling Braut Haaland นะครับ พลังจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก นะ ก็เยอะอยู่นะ เอฟ พี สามสิบเอ็ด สูง ร้อยเก้าสิบสี่ น้ำหนัก แปดสิบแปด รูปร่างหนาพิเศษนะครับ ซ้าย ห้า ขวา สี่ นะครับ ทักษะมีแค่ สี่ ดาวนะครับ นิสัยที่มีไลน์เบเกอร์นะครับ ยิงชิปแล้วก็เลี้ยงบอลเร็ว นิสัยรับจากโค้ชครับ แทรกซึม first touch เบียดปกติเลย แข็งแกร่ง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เลยนะครับ สปีดต้น หนึ่งร้อยสามสิบแปด แต่ความเร็วครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เลี้ยงเลี้ยงบอล หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ครับ ควบคุมบอล หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เฮ้ยทำไมมันน้อยยังอะส่งสั้น หนึ่งร้อยสามสิบ วันนี้ทั้งฝึกพิเศษทั้ง Team Color เนาะ ฟีเจอร์ด้วย ส่งสั้น หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด พลังการยิง หนึ่งร้อยสี่สิบ มงบอล หนึ่งร้อยสามสิบห้า ยิงไกล หนึ่งร้อยสามสิบห้า วอลเล่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ยืนตำแหน่ง หนึ่งร้อยสี่สิบ ปฏิกิริยา หนึ่งร้อยสามสิบหก ครับ เอ่อ ถ้าดูยิงโค้ง เอาเรื่องการยิงก็ถือว่าครบครันนะครับ แต่คือการเลี้ยงควบคุมบอลเลยถือว่าน้อยไหม มันไม่ขึ้น หนึ่งร้อยสามสิบ ป่ะ มันจะกลายมาว่าสมดุลปฏิกิริยาคือดูจาก stat ก็คือเลี้ยงบอลไถแบบไม่เก่งอะแต่ใช้รูปร่างบังนะครับ ก็สมเป็นตัวจริงไหม กระโดดให้มาตั้ง หนึ่งร้อยสามสิบห้า ว่ะควบคุมอารมณ์อีก หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ปกติ Haaland เอ ไอ มันชอบเขย่งหม่งเหมือนซลาตันนะครับ ถ้ามันได้กระโดดเนี่ยยังไงมันก็ชนะกองหลังนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเออร์ลิงเบล Haaland ตัวนี้มันจะทำหน้าที่ได้ดีแค่ไหน ส่วนเรื่องรูปร่างหน้าตาก็ไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรนะครับ หน้าเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือไปดูไฮไลท์กัน หมดครึ่งแรก เอ้ยทำไมส่งบอลอย่างนั้นวะ ไป Haaland Haaland ครับ ฮาโอ้โหเปิดบอลเอ้ยที่แมนซี่จริงปะเนี่ย ทำไมแมนซี่มันประหลาดอย่างเงี้ย อุ้ยเบียดไม่เข้าด้วยอานายอานายเปิดโคตรดี โอ้โหอานายเปิดโคตรดีครับ แย่แล้วครับตอนนี้โดนนำ สองศูนย์ ครับทั้งทั้งที่เออร์ลิงเบล Haaland ได้มีโอกาสยิงแค่หนึ่งครั้งในเกมนี้ ตอนนี้งงอยู่ Haaland โอ้โหโคตรช้าคุณดูดูดิ มันช้ามากเลยว่ะแล้วมันจะได้ยิงได้ไงวะ สงสัยต้องแบบว่าแต่อ้อมอ่ะ แต่อ้อมอ่ะ โอ้โหแต่อ้อมก็โดนครับ จ่ายไป Haaland ชิงต่อให้แบร์นาโดแบร์นาโดครับโชว์ความเร็วถึงแม้จะไม่ค่อยมีก็เถอะครับโอกาสยิงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นเปิดมาให้เออร์ลิงเบล Haaland โอ้ย เมื่อกี้เริ่มเห็นข้อดีของไลน์เบเกอร์ แต่ถ้าพี่แกยิงอย่างนี้ ผมเมื่อกี้ไลน์เบเกอร์นี่คือแบบ ออกไม้ชื่นใจแล้วอะออกไม้ชื่นใจแล้วอะคุณดู ออกไม้ชื่นใจแล้วอะ มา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 เขาเรียกว่าตาแรกคือวอร์มตาแรกคือการทำความเข้าใจนักเตะ นะอย่าเพิ่งบ่นเยอะอย่าเพิ่งบ่นเยอะ เราต้องทำความเข้าใจนักเตะถ้าเราเข้ามือเมื่อไหร่ Haaland อาจจะยิงกระจายก็ได้ สิบห้านาทีครับ โอกาสยิงจะมาหรือเปล่า วิ Haaland ชิงต่อสวยป่าแล้วครับฟิลโฟเดนครับผม โอ้โห กลายเป็นว่า Haaland ครับตอนนี้กลายเป็นตัวแอสซิสต์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม ไปก่อนแล้วกันครับ ฮูเลียนอัลวาเรสครับ ฮูเลียนอัลวาเรสให้มาเออร์ลิงเบาหาโอ้โหฮาฮากระจาย เปิดสวย เห็นตัว อัลวาเรส Haaland กูกำลังจะมา Haaland กูกำลังจะมามาแล้วครับเออร์ลิงเบา Haaland ครับผมดีใส่ก้อย มาดิครับเออร์ลิงเบา Haaland ครับ จังหวะสวนกลับครับอย่างเงี้ย Haaland ชอบครับให้เวลา Haaland ได้วิ่งครับ แก้ตัวแก้ตัวครับ <laughs> Haaland ได้ประตูแรกนาทีเก้าสิบแปด อัลวาเรส ส่งต่อเออร์ลิงเบา Haaland เออร์ลิงเบา Haaland บุดตัว แอสซิสให้เพื่อน What the fuck เดี๋ยวเจอกูเออร์ลิงเบา Haaland วิ่งเบียดวิ่งเบียดฮะวิ่งเบียดมาดิเทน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 มาดิ โอ้โหผมกดเล่นท่ามันไม่ยอมเล่นให้ด้วยว่ะคุณดูฮะ มันต้องอืดขนาดไหนวะคือแม่งวิ่งทางตรงเลยว่ะ ฮะ อันนี้ผมอ่านชื่อไม่ออกจริงว่ะ แต่ว่า Haaland ไม่ยอมเข้าไปในกรอบครับ เพื่อนรอเก็บบอลเหรอเพื่อน ปั่นซ้ายโอ้โห ก็แปลกๆอยู่ อ่ะเปิดให้เออร์ลิงสเบล Haaland หวงไม่โดน มันไม่มี power header อะ โฟเดน เครื่องฟิตสตาร์ทติดยากเครื่องฟิตสตาร์ทติดยากติดยากติดยาก มันเป็นตัวละครที่เล่นแบบนี้จริงๆเหรอวะ Haaland เอาจริงๆถ้ามันเล่นได้เท่านี้นะพูดตามตรงนะครับผมว่าเราเอาอ้าวขอบคุณมากครับส่งบอลให้เฉยเราเอา Haaland ที่มีเลี้ยงบอลเร็วแล้วก็หมาดมบอลผมว่าน่าจะมีประสิทธิภาพมากกว่าเยอะเลยนะเนี่ยไอ้ไลน์เบเกอร์มันเอามาทำไมวะ What the fuck แต่ผมไม่ work ว่ะนี่เกมที่สองนะผมยังไม่เห็นความ work ของไลน์เบเกอร์เออร์ลิงเบล Haaland ผมว่าถ้ามันเป็น combo แบบว่า combo เกาหลีอะที่แบบบวกห้าใส่พลังแฝงได้หรือว่าบวกแปดใส่พลังแฝงทองได้อะแล้วเราใส่แบบไลน์เบเกอร์กับหมาดมบอลคู่กันอะก็น่าจะเฟี้ยวอยู่ครับโอ้โหยังไม่เข้าเลยว่ะเออเข้าเหอะ Haaland แม่งทำแบบนี้หลายรอบมากไม่มีใครสอดเข้ามาในกรอบเลย จี จี นาทีบาปครับแต่คือแบบเราจะเล่น Haaland สไตล์นี้จริงเหรอฮะทะลุออกปีกจ่ายเข้ากลางให้เพื่อน tap in น่ะมันควรจะเป็น Haaland หมาดมบอลแล้วก็ยิงเองหรือเปล่าวะ Haaland ลูกพ่อเบียดหน่อย Haaland ยังเบียดไม่เข้าเลยเพื่อน Haaland ไปเลยเครื่องพี่สตาร์ทติดยากเครื่องพี่สตาร์ทติดยากโอ้ Haaland ครับผมกดดึงบอลตั้งแต่แบบครึ่งแบบเข้าไปในกรอบแล้วผมกดดึงบอลทันทีอ่ะจนมันเสียบอลมันไม่ดึงให้ผมเลยอ่ะไปเดียวลูกพ่อแค่หนึ่งประตูกูขอแค่หนึ่งประตูเลยตอนนี้จาก Haaland จริงจริงๆขอแค่หนึ่งประตูเออสวยนี่โคตรเหนื่อยครับผมว่ามันไร้ค่ามากเลยว่ะสำหรับพลังแฝงไลน์เบเกอร์ครับฝั่งตรงข้ามมันไม่ได้ยืนหลังลอยแบบลอยแบบสบายๆอ่ะ get ภาพปะไลน์เบเกอร์มันควรจะเป็นแบบเอ็มบัปเป้เว้ยอารมณ์แบบว่ารอรอฝั่งตรงข้ามพลาดแล้วก็แบบว่าไม่ล้ำ first touch วิ่งหายแต่ Haaland มันไม่จ่ายไงครับ Haaland มันไม่จ่ายอ่ะมันไม่ได้เลยอ่ะเนี่ยอย่างตอนเนี้ยคือโอเคไม่ล้ำจุดโทษสวยเนี่ยอันนี้คือข้อดีนิดเดียวที่ผมเห็นก็คือแบบมันไม่มีทางล้ำอะครับพอล้ำปุ๊บวิ่งกลับมายืนให้ไม่ล้ำแต่ผมว่าสุดท้ายแล้วถ้าเพื่อนเปิดบอลให้ก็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 ไปหมาดมบอลไม่ดีกว่าหรอโอเคเข้าอยู่ครับยังดีนะที่ปั่นแรง ทำอะไรไม่ได้เลย เป็นไงบ้างครับผมสำหรับ Erling Braut Haaland ครับ น่าจะเป็นครั้งแรกเลยที่รีวิว Haaland แล้วรู้สึกว่า Haaland มันไม่เก่งเลยครับ นะทีมนี้มันมีข้อเสียตรงที่เกมรับคือค่อนข้างหลวมนะ มันหลวมมันเจาะแบ็กซ้ายครับ เพราะว่าเจ้าของไอดีเขายังไม่ได้เสริมแบ็กซ้ายเนาะ มันก็เลยโดนเจาะทางแบ็กซ้ายโคตรง่ายครับ เนื่องจากวิ่งโคตรช้าแล้วก็ตัวโคตรบางอะนะ ก็รอเขาเสริมครับ แล้วก็ปีกครับ ปีกมันช้านะครับผม จริงๆ ตรงเนี้ยมันควรเป็นแบบนี้ แล้วตรงเนี้ยมันควรเป็นเดบอยเว้ย แต่เขาไม่มีไง ถ้ามีเดบอยอะภาพมันอาจจะเปลี่ยนก็ได้นะ เพราะมันไม่มีตัว killer pass ให้ Haaland ดีๆ แต่ Haaland มันก็ ไลน์เบรกเกอร์กับเลี้ยงบอลเร็ว ผมว่ามันกรวกว่ะ ใครจะคิดยังไงก็ไม่รู้นะ แต่ผมว่ามันกรวกครับ มันควรจะเป็นหมาดมบอลเลี้ยงบอลเร็ว power header กับ finish shot หรือไม่ก็ยิงไซก้อยอะไม่มี finish shot ก็ได้ขอมียิงไซก้อย เพิ่มความแรงในการแบบยิงหน้ากรอบ อันนี้คือเล่นโคตรยากนะครับ คือมันเลี้ยงบอลเร็วอะแล้วมันเครื่องฟิตสตาร์ทติดยากอะ first first touch มันต้องรอสักสองวิครับกว่ามันจะเร็วครับ แล้วฝั่งตรงข้ามมันจะมารอไหมล่ะ ก็ไม่นะครับ คือเวลาเราเจอแบบหลังแปดหลังเก้าหลังสิบเนี่ย มันไม่ได้วิ่งอยู่แล้วครับ แล้วต่อให้มันจะมีไลน์เบรกเกอร์ แล้วยังไง สุดท้ายมันก็คือตัวรอยิง get ภาพใช่ไหม ตัวรอยิงส่วนใหญ่มันไม่ล้ำหน้าอยู่แล้วเว้ย เออ เนี่ย <laughs> ไปเอา ที เอส ดีกว่า ที เอส มันยังรอยิงแบบหาหาช่องหมาดมบอลเว้ยยี่ห้า ที วาย ก็ได้เก็บเพิ่มไปเลยตัวนี้โคตรเก่งครับ ไม่มีหมาดมบอลก็จริงแต่ยิงหน้ากรอบโคตรโกง นะครับ หรือไม่ก็ไปหาปีลองลองบวกแปดดีกว่าปะ ไม่ไหววะตัวนี้ ไม่แนะนำครับ ไม่แนะนำถ้าชอบก็จัดไป แต่ผมไม่แนะนำสำหรับ Erling Braut Haaland ปีพรปี Winning Streak นะครับ ก็ตามนี้ครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ